สวัสดีครับนักเรียนชั้นป สาม ที่น่ารักทุกคนนะครับลืมคุณครูหรือยังครับคุณครูชื่อคุณครูเบนซ์นะครับคุณครูจะสอนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ นักเรียนพร้อมเรียนหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังรับดูและไปเรียนรู้ได้เลยครับ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับคือเรื่อง การเจริญเติบโตตามวัยนะครับ คนเราจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามวัยและอายุที่เพิ่มขึ้นนะครับเราเรียกการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี้ว่าการเจริญเติบโตนะครับ นอกจากการเจริญเติบโตของร่างกายแล้วเรายังสามารถเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วขึ้นทำกิจกรรมต่างๆได้ดีขึ้นเช่นยืนทรงตัวขาเดียวได้นับเลขแบบย้อนกลับได้อ่านหนังสือในใจได้เราเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าพัฒนาการนะครับ เราสามารถสังเกตการเจริญเติบโตได้จากอะไรบ้าง หนึ่ง ลักษณะรูปร่าง สอง น้ำหนัก สาม ส่วนสูงนะครับ ลักษณะรูปร่างเราจะสังเกตได้ยังไงบ้างรูปร่างใหญ่ขึ้นแขนขายาวขึ้นรูปร่างอ้วนเป็นต้นนะครับซึ่งรูปร่างของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับขึ้นอยู่กับพันธุกรรมการกินอาหารการออกกำลังกายนะครับ น้ำหนัก เมื่อร่างกายเจริญเติบโตขึ้นน้ำหนักตัวก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับการชั่งน้ำหนักจึงเป็นวิธีการสังเกตการเจริญเติบโตของร่างกายอีกวิธีหนึ่งนะครับ ส่วนสูงส่วนสูงเป็นการเจริญเติบโตของร่างกายที่นักเรียนสามารถเห็นได้ชัดที่สุดนะครับเพราะว่าสามารถเห็นได้ทันทีเมื่อส่วนสูงเพิ่มขึ้นตามการเจริญเติบโตของร่างกายนะครับ ต่อมาเป็นวิธีการวัดส่วนสูงและการชั่งน้ำหนักนะครับการวัดส่วนสูงอย่างถูกวิธี หนึ่ง ยืนตัวตรงลำตัวและส้นเท้าชิดแป้นวัดนะครับศีรษะตั้งตรงตามองไปข้างหน้าครับ สอง ใช้ไม้บรรทัดวางบนศีรษะและดันกับแป้นวัดไว้นะครับโดยให้ไม้บรรทัดตั้งฉากกับแป้นวัดนะครับ สาม อ่านค่าที่วัดได้โดยมีหน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับ ต่อมาการชั่งน้ำหนักอย่างถูกวิธีนะครับ หนึ่ง ก่อนชั่งให้นักเรียนดูที่เครื่องชั่งนะครับว่าเข็มชี้ไปที่เลขศูนย์หรือยังครับ สอง ขณะชั่งให้ยืนบนเครื่องชั่งนะครับนักเรียนควรถอดรองเท้าก่อนนะครับยืนตัวตรงไม่ขยับตัวนะครับ สาม เมื่อเข็มหยุดนิ่งให้อ่านน้ำหนักตามเข็มที่ชี้ไปนะครับโดยมีหน่วยเป็นกิโลกรัม ต่อมาเป็นกิจกรรมหลังเรียนนะครับ คุณครูจะให้นักเรียนชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงของตนเองนะครับจากนั้นให้นักเรียนนำไปเปรียบเทียบกับตารางเกณฑ์มาตรฐานของครูนะครับเดี๋ยวครูจะให้ดูในสไลด์ต่อไปนะครับ อ่านี่คือตารางแสดงน้ำหนักและส่วนสูงในช่วงอายุ สองถึงสิบเก้า ปี ตามเกณฑ์มาตรฐานการเจริญเติบโตของเพศชายและเพศหญิงนะครับ เมื่อนักเรียนชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงเสร็จแล้ว ให้นักเรียนนำมาเปรียบเทียบกับตารางนี้นะครับ วิธีดูตารางดูช่องแรกก่อนเลยครับ อายุครับ ช่องต่อมาช่องสีฟ้าคือเพศชาย ช่องสีม่วงคือเพศหญิงนะครับ อ่าสมมุตินักเรียนอายุ เก้า ปี เพศชาย น้ำหนักควรจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ถึง สามสิบหกจุดหก นะครับ ถึงจะอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ส่วนสูง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดแปด ถึง หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสาม นะครับ ถึงจะอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับของเพศชาย ต่อมาเพศหญิงอายุ เก้า ปี น้ำหนักควรจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง ถึง สามสิบเจ็ดจุดสี่ นะครับ ถึงจะอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ส่วนสูง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดเก้า ถึง หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดหนึ่ง นะครับ ถึงจะอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานของผู้ของผู้หญิงนะครับ อ่าต่อมาเป็นใบงานนะครับ นักเรียนได้รับใบงานของคุณครูหรือยังครับ ใบงานจะเป็นใบงานเรื่องอวัยวะภายนอกนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นักเรียนเรียนมาแล้วตั้งแต่ป หนึ่ง ป สอง นะครับ แต่คุณครูจะลองทบทวนความรู้ของนักเรียนดูนะครับ ว่านักเรียนได้รับความรู้มามากน้อยแค่ไหนหรือลืมไปแล้วคำชี้แจงนะครับ ให้นักเรียนเขียนชื่ออวัยวะภายนอกลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะครับนักเรียนดูในใบงานนะครับ ลูกศรชี้ไปตรงไหนให้นักเรียนเขียนชื่ออวัยวะภายนอกส่วนนั้นนะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็จะขอจบเรื่องการเจริญเติบโตไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ